ซ้ายขวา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 เออเก่งเก่งเก่งจ้าสวยจ้าสวย โอ้ยผ่านแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้พามาดูเด็กหญิงต๊อกแต๊กค่ะแม่แม่ช้างพังเพศเมียนะคะอ่ากวักเสร็จแล้วยกหัวดึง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 อ่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ด้วยลูก เอ้ยเสียงหวานนะคะแม่แม่แล้วเราต่อไปหนูจะหมุนหัวให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูค่ะนะคะอ่าบืดจำบืดจำบืดจำบืดอ่ะหมุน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 เอ๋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  อ่าหมุนห่วงผ่านแล้วค่ะ ยกหัวก็ผ่านแล้ว อ่ะยกหัวโชว์ใหม่ค่ะมับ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 อ่ะดึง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 
สายตุ๊ดสายตุ๊ดสายตุ๊ด
สายก้นพี่เสียงเหยียบขวาหน่อยค่ะ
สายตุ๊ดสายตุ๊ดสายตุ๊ด
อ่าสายสายก้นค่ะแม่แม่สายก้นบืดจำบืดจำบืดจำบืดบืดจำบืดจำบืดจำบืด ลืมสายก้นอ่ะลูกเออยกหัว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  อ่า
สายตุ๊ดสายตุ๊ด
อ่าสายก้นนะคะสายก้นบืดจำบืดจำบืดจำบืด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 หายโยกหัวอีกค่ะดึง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  ดึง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 สับขาได้ภูมิใจนำเสนอมากน้องเรียนแค่วันเดียวเองค่ะแม่แม่เก่งมากเลยนะคะ ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวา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 ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายอึบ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 เออขอบคุณค่าด้วยลูก แหมฝากแม่แม่ให้กำลังใจเด็กหญิงต๊อกแต๊กด้วยนะคะ อ่า สาวน้อยไม่แน่ใจว่าสี่ขวบหรือสาม ขวบนะคะแม่แม่ ไอ้ ขาเชิญน่ารักเก่งเก่งเก่งขอบคุณค่าด้วยลูก ค่ะ ค่ะเก่ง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 ให้รางวัลค่ะให้รางวัลนะ พัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆค่ะแม่แม่น้องต๊อกแต๊กนี่เกินคาดมากนะคะ เป็นนักเรียนคิวเสริมนะคะแม่แม่น้องต๊อกแต๊กนะคะก็ยินดีมากๆที่ได้สอนน้องนะคะก็ขอบคุณไปทางพ่อควานแม่ควานที่ติดต่อเข้ามาให้คุณครูได้มาสอนน้องต๊อกแต๊กนะคะ
กองมือกองมือกองมือยกหัวยกหัว
ทั้งกวักทั้งโยกทั้งกวักทั้งโยกฮึบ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 อ่าสับขาอีกทีนึงสับขาอีกทีนึง ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย อ่า
ซ้ายขวาซ้ายบนมือ
ไหนซ้ายขวาซ้ายยังไงคะ ดึบดึบดึบซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
ขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้ายอ่ะซ้ายขวาซ้ายอ่ะซ้ายขวาซ้ายอ้าวซ้ายขวาซ้ายฮึบฮึบเอ้ยฮึบฮึบ <laughs> นั่นนั่นนั่นลักไก่ลักไก่ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายอ่ะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขอบคุณค่าด้วยลูก ขอบคุณค่าด้วยนะคะ
สวย
เออเอาปวดอืดค่ะคุณครู
ยกยก
ยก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  สับขาสับขาสับขาฮึบฮึบซ้ายขวาซ้ายอ่ะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเอ้าซ้ายขวาซ้ายฮึบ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 เอาซ้ายขวาซ้ายเอ้าซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเอ้าซ้ายขวาซ้ายฮึบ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 เออแม่แม่เก่งมากเลยค่ะน้องต๊อกแต๊กนะคะ เรียนเพิ่มเติมแต่ว่าเก่งมากเลยค่ะนะคะนี่ก็แถมแถมให้อีกค่ะแม่แม่ เป็นกำลังใจให้เจ้าเด็กน้อยอีกหนึ่งเชือกนะคะที่ ลูกศิษย์ครูเภาด้วยนะคะน้องก็ เข้าโรงเรียนที่บ้านของน้องเองเพราะว่าบ้านน้องกับบ้านเราเนี่ยไม่ได้ไกลกันนะคะแม่แม่ เอฟ ซี เผื่อแม่แม่สงสัยว่าเอ๊ะน้องนิกทำไมน้องต๊อกแต๊กถึงไม่ได้มาเรียนที่บ้านเรานะคะต้องแจ้งก่อนว่าบ้านน้องกับบ้านเราเนี่ยไม่ได้ไกลกันนะคะครูสามารถไปมาหาสู่ไปสอนได้นะคะอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ที่บ้านก็รองรับนักเรียนอยู่สามเชือก <laughs> พื้นที่เต็มนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ อ่าเนี่ยหมุนโชว์อีกหนึ่งกลุ่มอ่ะนั่นนั่นนั่นใจเย็นๆลูกใจเย็นๆอ่าหมุนลูกหมุนอ้าวหมุนหมุนหมุนอ้าวหมุนหมุนหมุนฮึบหมุนหมุนหมุนฮึบหมุนหมุนหมุน